ดวงประจำเดือนธันวาคม 2565 ของชาวธาตุลม เมถุน ตุล กุม แล้วก็คนที่เกิดในวันอังคารจะเป็นอย่างไรกันบ้างธันวาคมแล้วนะคะ เดือนสุดท้ายของปีแล้ว มาดูกันว่าชาวธาตุลมเป็นอย่างไรกันบ้างสับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอ คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะคะอ่ะสับสดๆกันเลยค่ะ มาดูกันว่าชาวธาตุลมจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ อ่ะใบแรกมา โอ้โห ใบแรกมา ต้องบอกว่า ในเดือนธันวาคม 2565 นะ คุณค่อนข้างที่จะมีจิตใจที่เขาเรียกว่ามีพลังมาก สูงมากนะ รักแรงโกรธแรงนะ ค่อนข้างเยอะนะ มีพละกำลังค่อนข้างสูงนะ อยู่ใกล้ใครทุกคนจะได้รับพลังงานนี้ด้วย เพราะฉะนั้นระวังอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้ดีนะคะ มันจะส่งผลทั้งในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของชีวิต ในเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันนะคะขอขยายเพิ่มเติมหน่อยค่ะ อะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนธันวาคม 2565 ชาวธาตุลม ต้องบอกเลยนะ จริงๆแล้วพละกำลังที่รุนแรงแบบนี้นะ มันมีข้อดีอยู่ นะ มีข้อดีอยู่คือถ้าคุณเอาพละกำลังนะ หรือว่า เขาเรียกว่า ทัด ความเข้มแข็งเนาะหรือว่าความรุนแรงเนี่ย ไม่ไปใช้ในแง่ของการงานนะ หรือ ธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีโอกาสที่มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จสูงมาก เพราะคุณจะมีแรงในการไฟท์ในการสู้ ความรู้สึกไม่ยอมแพ้นะ ความรู้สึกของการเอาชนะ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากทั้งเรื่องเรียน เรื่องงาน เรื่องธุรกิจนะคะ แต่คุณต้องระมัดระวังอย่าเอาไปใช้ในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะมันอาจจะส่งผลให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง ความไม่เข้าใจ เพราะมันไม่มีคนยอมเนาะ มันก็จะทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่สั่นคลอนได้ เพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะคะ ในเรื่องของการใช้พลังที่มีอานุภาพรุนแรงของคุณในช่วงเดือนธันวา คือต้องบอกว่าพลังกายพลังใจของคุณจะรุนแรงมากในเดือนธันวาคมนี้นะชาวธาตุลมนะ เพราะฉะนั้นแล้วหยิบไปใช้ในแง่ที่ดี เช่นเรื่องของการเรียนนะ เรื่องของการงาน เรื่องของธุรกิจ เมื่อคุณเอาพละกำลังเหล่านี้ไปใช้นะ ความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนนะ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจ มีโอกาสที่เรียนจบ สอบผ่าน สอบได้นะ แล้วก็ประสบความสำเร็จสูง แต่อย่าเอาไปใช้ในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะอาจจะทำให้ ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่